แม่ไปทำงานเจ็ดพ่อไปทำงานแปดครึ่งแต่ว่าเด็กออกไปตั้งแต่ก่อนพ่อไปก็คือประมาณหกโมงปลาย
ไปไหนอะไปโรงเรียน
ๆครูไปรับครูมารับไป แต่ก็ไม่ได้ถาม
อ๋อ
ว่าไปไหน
สิบสองมันวันหยุด
สิบสองวันหยุด
สิบสองมันวันหยุดไม่ใช่เหรอ
ใช่
ครูมารับทำไมอ่ะ
ไม่ก็ถามว่าครูมารับเด็กคนไหนไป เพราะว่ามีมีคนที่เป็นนัก
แล้วนี่พ่อไปไหนอ่ะพี่
สืบภาคเอาไปแล้ว
หลายที่
วันนี้เป็นเป็นการกดดันหนักที่สุดแม่อยู่ที่พ่ออยู่ที่ แต่ตอนนี้ถ้าให้เรารอพมกำลังเข้าโรงพยาบาล ถ้าวันนี้ได้คำพูดจากเด็กก็คือจบ
แล้วเด็กมันให้การได้แล้วเหรอ
คือเมื่อวานเขา
เมื่อเช้าพ่อบอกว่าพูดได้แล้ว
พูดได้ อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรเยอะ คือเอาไปก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวบางทีคุยอินไซต์
พ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาตามกันต่อกับน้อง คดีน้องสิบขวบนะคะ
คือตอนเพื่อนบ้านก่อนเมื่อกี้ก่อนเขาจะไปโรงพัก ไม่ใช่เมื่อกี้ก่อนที่จะไปโรงพัก แฟนเขาอะเอามาให้หนูฟัง เสียงลูกเขาพูดแผ่วๆเขาพูด
พูดพูดว่าไงบ้างครับคุณพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไปด้วยกันได้
พี่พูดเลยพูดเลย
พี่ไม่ทันละ
แม่เขาถามว่า แม่เขาถามว่าไม้อะที่ที่เขาทำอะไปไหน ลูกเขาตอบว่า ลูกเขาตอบว่าไม้อะ เขาเขาจะเอากลับบ้านไปด้วย ผู้ชายคนนั้นนะพูดอย่างเงี้ย
ลูกพูดคลิปเสียงลูกคนพูดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาแล้วขอฟังจากโทรศัพท์เขาเพราะเมื่อเช้าหนูมาแวะเขาบอกขอระบายหน่อย
อ่า
หนูก็เลยบอกเอาระบายมาเลยทั้งผัวทั้งเมียก่อนจะไปโรงพักตอนแรกเขาจะไม่ไปด้วยเนี่ยหนูนั่งอยู่ตรงนี้กันกับน้องที่เลี้ยงเด็ก
อ่า อืม อืม
ก็เลยบอกว่าให้ไป
อืม
เขาก็นั่งรีดผมทำผม แต่งตัวก็เลยบอกไปจนตำรวจโทรมา
อืม
เขาก็ไม่บอกว่าเขาไม่อยากไป
อืม
อยากไม่อยากไปโรงพัก หนูก็เลยบอกเขาว่า อ่านดู ถ้าเขาให้เซ็นอะไรก็ค่อยดูอ่านดู เขาก็เลยยอมไปเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันเมื่อกี้ หนูนั่งอยู่ตรงนี้
อืม
ก็เลยบอกให้เขาอ่านดู ถ้ากลัวอะไรก็อ่านดูก่อน
ตอนที่เขาระบายเนี่ยเขาระบายว่ายังไงบ้างจ๊ะแม่
เขาบอกว่าแม่เขาบอกว่า หนูเป็นแม่จะให้หนูฆ่าลูกเหรอ ก็เลยบอกเขาไว้ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเธอฆ่า
อืม
เขาบอกว่าทำไมปล่อยให้ลูกอันนี้
อืม
เพราะว่าที่กล้องจับที่โรงพยาบาลก็เดินอยู่ข้างหลัง เขาบอกว่าก็ลูกอะตอนไปตรวจวัดความดันลูกยังนั่งได้ไม่เจ็บอะไร เขาก็พูดให้หนูฟังอย่างเงี้ย เขาบอกเขาอยากระบาย
อืม
เออหนูก็บอกว่าพูดมาเนี่ยคือก็นั่งฟังกันอยู่
ในความเป็นจริงอ่ะถ้าลูกพี่เจ็บขนาดนั้นอ่ะ
เออ
พี่จะปล่อยให้ลูกพี่เดินขนาดนั้นหรอ
ก็ก็เขาอยากระบายพี่เข้าใจปะคะ
เออไม่ไม่หนูถามถ้าพี่เป็นในมุมแม่
เออ อืม
ถ้าสมมติลูกพี่อ่ะเจ็บขนาดนั้น
เออ ไม่ได้อ่า
พี่ปล่อยให้ลูกเดินเนี่ยคนเดียวไหม
แต่ว่าอ่ะก็น้องอยากระบายพี่ก็เลยบอกว่าอ้าวนั้นระบายมาให้เขาได้ระบายออกมา
อ่า อ่า คลิปเสียงล่ะเป็นยังไง
อยู่ที่เขาอะค่ะ
คลิปเสียงประมาณยังไงครับ
พี่ฟังแล้วเป็นยังไง
เนื้อหา
เสียงน้องเขาแผ่วอะเพราะว่าน้องเขาใส่ท่อ
อ่า
ก็เลยแบบอ้าวแล้วไปเอาเข้าไปได้ยังไงเขาบอกว่าหมอไม่ให้ถ่ายรูปน้องอะไรเด็ดขาด
อ่าใช่
เขาก็เลยเอาโทรศัพท์แล้วก็เปิดอะไรอะลำโพงอะ
อ่าเปิดด้วยเสียง
เดี๋ยวลองถ้าเขามา
อืม
ก็ก็ลองฟังที่เขา
ตอนที่แม่ฟังอ่ะคลิปเสียงพูดประมาณไหน
พูดเบาๆที่เนี่ยแหละได้ยินท่อนเนี้ยว่าน้องบอกว่าเอาเอาไม้อะ
อืม
เขาอะคนคนที่ทำเขาอะบอกว่าจะคุยกับ คุยกันว่าจะเอาไม้อะไปทิ้ง
อืม
เอาไม้ไปทิ้งที่บ้านอะเอากลับบ้านอะ
น้องพูดเป็นประโยคเหรอหรือหรือว่าเป็นคำถามชี้นำจากแม่
พูด แม่แม่ถามแล้วน้องก็พูดมาเป็น
แม่ถามว่ายังไง
น้องแม่ถามว่าไม้ไปไหนไม้ที่เขาทำอ่ะลองเดี๋ยวพี่ลองถาม ลองฟัง
ไม่เขาบอกว่าเขาจะส่งคลิปให้อ้อแต่เมื่อคืนเขาไม่ส่ง
อืมเขาเขาบอกว่าเขากลับมาตอนห้าทุ่ม
เมื่อคืนหนูคุยกับเขาจนดึกแต่เขาไม่ได้ส่ง
อืมแล้วก็เนี้ย ก็เลยมาเช้าเขาก็ระบายพูดก็ฟังเขาพูดอะเนาะก็เออ
อืม ค่ะ
พี่ครับที่ผ่านมาบ้านนี้เขามีพฤติกรรมกับลูกเขายังไงบ้างถ้าที่เราสังเกต
ไม่รู้ว่ารู้แต่ลูกเขา ชอบออกมาเล่นกับหมาอะไรเงี้ยรักสัตว์
แล้ววันที่สิบสองตอนเช้าอ่ะน้องยังวิ่งเล่นอยู่ไหม
ก็จากถามที่น้องที่เลี้ยงเด็กเขาบอกก็ยังเห็นอยู่
แล้วมีรถโรงเรียนมารับไหม
ไม่อันนี้ไม่ทราบค่ะ พอเพิ่งมาก็ชอบมานั่งตรงเนี้ยกับน้องที่เลี้ยงเด็ก ก็ เขาน้องเขาก็เล่นปกติ
ครับ
อืมไม่ได้มีท่าทีจะเจ็บหรืออะไร
เขาจะไม่เปิดหน้าบ้านหรอกเขาจะออกหลังบ้าน
อืม
น้ำมีเสียงคุณพ่อไหมอะครับในบทสนทนาที่เราได้ฟังหรือว่ามีเฉพาะเสียงคุณแม่
เสียงแม่ ให้ฟังลูกพูด
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงคุณพ่อซักถามหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์ในคลิป
ไม่ได้ยินเสียงพ่อ
คุณพ่อถามแม่ไปด้วยแล้วแม่ก็ให้ลูกตอบ
ลักษณะการถามเนี่ย
ในคลิปนะ
อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองฟังอ่ะเดี๋ยวเขากลับมาเพราะหนูเพิ่งฟังเมื่อเช้านี้เอง
อืม
แต่ว่ามันมีจริงๆใช่ไหมคลิปเสียง
อันอันใหม่อ่ะ มีมีเขาบอกว่าเขาจะเอาอันเนี้ยแหละให้ให้แบบยืนให้ฟัง
พี่แล้วเมื่อเช้ามาพ่อเขามีอากับกิริยาไงบ้างพ่อแม่เขา
ไม่อ่ะเขาเอาไอ้เนี่ยหนูก็นึกว่าเขาเอากล่องอะไรเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขยับเข้ามาหน่อย
เขาเอากล่องอะไรไม่
ไม่ไม่พี่ขยับเข้ามาขยับเข้ามาตรงนี้
เขาเอากล่องอะไรไม่รู้
เดี๋ยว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 อ่าโอเคโอเค
อยู่ตรงเนี้ยใส่ตรงอย่างเงี้ยเราก็นึกว่าอุ้ยจะทำอะไรเปล่าแล้วพอหนูออกมาบอกให้เขาไปโรงพักเขาก็หยิบกล่องออกมาเขาก็ Happy Valentine แล้วก็ดอกไม้มีไฟเนี่ยอยู่เดี๋ยว
เอาให้
ให้ให้ใคร
เขามา
ใครอะครับ
เอาให้ใครอ่ะ
เอาให้เมียเขาหนูก็เลยเออเอาความรัก
เขาเขาวาเลนไทน์กันตอนเช้าเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่อกลับมาแล้วดูกล่องจะวางพิงอยู่ตรงตู้โต๊ะเครื่องแป้ง
แล้วแล้ว
ตอนแรกหนูนึกว่าอุ้ยจะโดนอะไรปะวะเพราะว่ากล่องมันตรงอย่างนี้
อ่า
เสร็จเขาก็พอเขาจะไปโรงพักเขาก็ Happy Valentine หนูก็เลยเออมีไฟด้วย
เขาไม่ได้เครียดที่ลูกเขาโดนกระทำเลยเหรอครับ
ไม่นะ อันนี้พูดเป็นกลางแบบนี้เลยเพราะว่าก็เลยงงเออใช่วัน
อ่าอ่าในมุมที่เราเห็นนะแม่เนาะ
พี่พี่พี่รบกวนที่เดินมาข้างหน้านิดนึงครับ
นี้วันวาเลนไทน์ เดี๋ยวถ้าเขามาก็ลองดูกล่องวาเลนไทน์อ่ะพิงอยู่เพราะหนูออกจากห้องเขาแล้วเขายังถามเลยแล้วปิดไฟยังไงแฟนเขาก็ดึงออกมากด
เป็นกล่องดอกไม้เหรอ
กล่องดอกไม้มีไฟวิ่ง
เขาไม่ได้มีท่าทีกังวลเศร้าเสียใจที่ลูกเป็นอย่างนี้เลยเหรอเห็นเขาร้องไห้ออกมาตั้งแต่เกิดเรื่อง
เมื่อกี้มาก็ไม่ร้องนะแต่ว่าเขาขอระบายอ่ะเอาตรงๆอะพี่
อืมอืม
อืมอืมอืม
คือเขาขอระบายหนูก็เออระบาย
แล้วเราตกใจไหม ตกใจไหมที่เขาให้วาเลนไทน์กันในขณะที่ลูกอยู่ใน ไอ ซี ยู
ก็คือตื่นเต้นไงเรา
เราแซวไหม
งงว่า มีไฟด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่อพี่ถ้าเขามาเปิดห้องพี่ก็ดูวิ่งอยู่ตรงเนี้ยตรงเครื่องแป้งเพราะว่า
ได้
น้องเขารีดผมรีดผมหนูไปบอกให้เขาไปโรงพัก
พี่อย่าเพิ่งเดิน
เขาบอกเขาไม่อยากไปเขาอยากไปโรงพยาบาล
อ่า
เออ ก็คุยกับเขาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปใส่หมวกกันน็อกไป
เขาพูดถึงเขาเป็นห่วงลูกอะไรบ้างไหมครับ
เขาบอกลูกเขาบอกว่าให้ไปหา ไปหาโรงพยาบาลด้วยเพราะว่า แบบว่าแล้วเขาก็บอกลูกว่าเขาจะเดินอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนจากลูกเขาพูดอย่างเงี้ยแม่เขาพูดนะเนี่ยตอนสตาร์ทรถไป
แล้วน้องถามนิดนึงเอ่อความสัมพันธ์เขาแม่กับลูกเนี่ยที่พี่เห็นมีแบบดีไหม
ก็คือ เขาก็มาเวลาพักเขาต้องทำงานอ่ะพี่ทำโอทำอะไรทำโรงงานอ่ะเนาะ
อ่าอ่า อืมอืม
เขาก็ต้องทำงานหาเลี้ยง บางทีเขาก็จะมีใส่อารมณ์กับลูกมั่ง
มีด่าลูกมีตีลูกบ้าง
เออตอนเขาเล่าเหตุการณ์ว่าหนูถามว่าไหนเจ๊ถามตรงๆทำไม ทำไมไม่รู้สึกเลยเหรอว่าลูกอ่ะเจ็บหรืออะไรให้ลูกนอน หนูถามแล้วลูกบอกว่าลูกบอกว่า ลูกล้มโดนไม้
ตอนแรกบอกล้ม
เออล้มโดนไม้
อืม
น้องไม่ยอมพูดจนเขาต้องใส่อารมณ์เนี่ยข้างห้องได้ยินหมดเลยน้องใส่อารมณ์ตอนเที่ยงอ่ะที่เขาพักมาเขาเล่าให้ฟังเนี้ยถามละเหตุการณ์เขาไงว่าทำไมถึงเออปล่อยน้องตั้งแต่บอกวันที่สิบเอ็ด เออพ่อเลี้ยงเขาบอกว่า นอนนอนอ่ะข้าวไม่กินเงียบซึม เออก็เลยถามว่าเป็นไข้หรือเปล่าพ่อเลี้ยงเขาพูดอย่างเงี้ยตามที่หนูฟังมา
อืมฟังจากเขาเข้ามา
เออตอนเช้าอ่ะเขาก็ถามค่อยๆถามเขาออกมาทีละหน่อยๆอ่ะก็เลยถามภาพนั้นไปไงว่า ทำไมภาพออกมาว่าหนูเดินหน้าโรงพยาบาลลูกเดินหลังเขาบอกว่าอ้าว ก็ตอนไปตรวจวัดความดันน้องก็ยังนั่งเขาก็ทำทายดูตั้งได้ปกติน้องบอกว่าไม่เจ็บอะไร แบบว่า เออก็เลย ก็น้องอยากระบายเราก็ให้น้องระบาย
ขอบคุณ
เขาบอกว่าเออขอให้หนูได้พูดอ่ะหนูก็ฟังเดี๋ยวพี่มาแล้วพี่ลองฟัง คลิปของเขานะเพราะมันอันนี้มันอัน
เขาไม่ส่งเขาไม่ส่งเขาไม่ยอมส่งให้หนูเลย
คุณแม่ขอให้หนูหน่อยสิ
แม่ขอไม่ได้เขาบอกเขาจะเอาไว้ให้กับอะไร
คุณพี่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 มามาตรงนี้นิดหนึ่ง
พี่มานี่หน่อย
ปันปันเล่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 นเราเรานั่งอยู่ตรงไหนตอนนั้น
นี่หนูไปนี่เลยครับ
เดี๋ยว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  พี่ชี้พี่ไม่ต้องเดิน
เอาเหรอ
ชี้ชี้ไปตรงไหนอ่ะ
หนูจอดมอเตอร์ไซค์นั้นพอดีหนูเห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ประตูเปิดอยู่เอาหนูว่าเขาอยู่เขาหมวกกันน็อกเอ้ยหมวกกันน็อกอยู่ในบ้านมอเตอร์ไซค์จอดเขาเปิดหนูก็เลยเข้าไป
อ่า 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 เดี๋ยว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 กลับกลับกลับ
เอาไม่มีต้องมีท่าเหรอ
กลับกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยท่าทีเดียว
อ้าว
และแล้วแล้วพอเสร็จปั๊บอ่าแล้วเขาเดิน
แล้วยังไงต่อ
อ่ะหนูก็ไม่เดินหนูเข้าเลย
ออกมายังไง อ่า อ่า
หนูก็เข้าไปหนูก็บอกว่าเออมันยังไงอ่ะตอนเนี้ยเขาโจมตีกันหมดแล้ว
อ่า
เขาบอกแล้วทำไมต้องบอกผัวบอกผมกับเมียด้วยอะไรเงี้ยเออทั้งทั้งเขาก็นั่งฟังอยู่นะเขาเปิดโทรศัพท์พิงอยู่ พิงอยู่แล้วก็ฟังข่าวอ่ะที่พูดพูดทุกช่องอ่ะเขาบอกเนี่ยพี่ดูดิเขาโจมตีผมหมดเลย เออหนูก็ฟังเขาหนูก็เลยว่าอ้าว แล้วเป็นไงเขาบอกอ่ะขอระบายนั่นแหละอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยเปิด เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ให้หนูฟังอันนั้นแหละ มีหมามันชอบกัดกัน
อ๋อ
แต่ว่ามีรอยเลือดแค่สิ้นสุดตรงตรงปากเขาบอกว่า คือเลือดมันอาจเป็นไปได้ไหมที่เป็นเป็นเลือดของน้องหรือว่าเป็นเลือด
อันนี้ไม่รู้ต้องให้เขาพิสูจน์ แต่หมามันเยอะมันชอบ
พี่ไอ ไอไอพ่อเขาเคยตีลูกเขาบ้างไหม ไม่เลย
ไม่นะไม่
ไม่เคยตีอ่ะ
อืม
แม่ตีไหม
แม่จะดุตวาด ตวาดเพราะวันเกิดเรื่องแม่เขาก็เค้นตวาดนะเพราะตอนแรกลูกไม่ได้บอกลูกบอกว่าล้ม แม่เขาก็บอกบอกมาเนี่ยเนี่ยข้างห้องได้ยินกันหมดเพราะว่าเสียงเขาตอนตวาดมันดังเนี่ยพักเที่ยงน้องเขายังได้ยินเลยเนี่ย
อ่า
ที่นั่งแกว่งลูกอ่ะเขาบอกเขาได้ยินตอนเที่ยงแม่มาตวาดลูกบอกมาโดนอะไรมา
อ่า
ฉะนั้น เจ๊ไม่รู้ว่ามันเกิดสิบเอ็ดหรือสิบสองแล้วเขา
สิบสองอะเจ๊เห็นแล้วน้องยังไม่เล่นอ่ะ
สิบเอ็ดอ่ะตอนเย็นน่ะน้องยังวิ่งเล่นอยู่เลยสิบเอ็ดอ่ะสิบสองวันหยุดอ่ะ
อ่ะ
แต่สิบสองอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องคนเนี้ย
อ่า
สิบโมงอ่ะน้องบอกเล่นอยู่แล้วก็เดินไปตรงยูคาน่ะนะที่แกว่งลูกอยู่นะแกว่งหลานอ่ะ
ยังวิ่งเล่นอยู่สองเช้า อ๋อแล้วใครบอกครูมารับไปโรงเรียนตอนหลัง
ใช่ เนี่ยถามดิแกว่งอยู่เนี่ยมีมี
พ่อบอกว่าครูรับไปโรงเรียน
พี่คนไหนอ่ะ
เนี่ยแกว่งลูกอยู่เด็กเนี่ย
ขอสัมภาษณ์
เสื้อแดงก็เหรอ
เออถามเขาดิสิบโมงอ่ะเขาบอกเล่นอยู่แล้วก็วิ่งไปนู่นอ่ะอยู่คา
พ่อบอกว่าพ่อบอกว่าครูมารับ
จริงเนี่ยถามไอ้
เออเมื่อวานนั่งอยู่
เอาเองไม่โกหก
หนูไม่ได้ให้กล่าว
แล้วเดี๋ยวมาดูดิว่าวาเลนไทน์เขา happy เปล่า มีดอกไม้
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่โรงเรียนอ่ะมันยังไงก็เป็นไปไม่ได้เด็กอ่ะไปขนาดนั้นอ่ะ
สี่ชั่วโมง ปะวะ ที่วาเลนไทน์
เด็ก
ไม่ไม่ไม่
แต่
มันมีไม่กว่าที่จ้างค่ะ
เด็กอะเป็นขนาดนั้นอะเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะอยู่ข้ามวัน
ไป นี่ อันนี้ไม้ได้
ไปไม่ได้ใช่
กลับมาวิ่งเล่น
มันเป็นไปไม่ได้ มันดูแล้วมันมันมันใช่ไม่
หนูไม่ได้ใส่ร้ายเขานะ
ไม่เราเราเรา
ไม่มี ใส่ร้ายแต่ว่า
แต่โดนขนาดนั้นอ่ะขนาดคนโตยังอยู่ไม่ได้
แต่หนูกำลังมองว่าสิ่งที่เขาให้การมากับหลักฐานที่ตำรวจได้มันสวนทาง
เออใช่
สองไปสามคนอยู่โรงเรียน
เออ
ไปไหน
ที่โรงเรียนอะ
ไปทำอะไร
คุณรู้ว่ารับไป
เด็กคนนี้ไปไหน
นี่ลูกนี่ไปถูก
จะไปได้ไงในเมื่อน้องมันเห็นนะสิบโมงน้อง
เขาบอกว่าครูมารับหกโมง
เล่นแล้วก็เดินไปมา
ต้องถามครูดีว่าครูมารับ
ใช่ใช่ต้องถาม
ถ้าครูบอกว่าไม่มารับนี่คือ
เด็กอะถ้ามันเป็นตั้งแต่สี่โมงสิบเอ็ดอะสี่สี่โมง
เคสน้องสิบขวบค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกจะข้ามวันมา
เนี่ยมันจะมีโต๊ะ
ที่มีพิรุธอะไรหลาย
ไม่ ตั้งแต่วันนั้นแล้วกล้องตั้งแต่โรงเรียนแล้วมันไม่มีใครเข้าเลย
ๆอย่าง
มันจะมีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่เนี่ยดอกไม้มีไฟ
แค่แม่ไปรับ เด็กก็นั่งออกมาปกติ
เขาเพิ่งให้กัน
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่ามันจะเด็กอะขนาดเราแค่เก็บตูดอะไรทิ่มแล้วไปรวมเนี่ยไป
เดี๋ยวถ้าเขามาเขาเห็น เนี่ยไปเลยเนี่ย
เออ
เลย
บอกไม่อยาก
เห็น
ใช่
เออเดี๋ยวจะเห็นดอกไม้วัน
แล้วเป็นไปเราอยู่ไม่
ท้าย
อันนี้
ได้เด็กอะ
หนูยังงงเอ้าทำไมเขา happy Valentine
เขาว่าเป็นคนให้สัมภาษณ์เองว่า แผลลูกอะเวอร์
เอาอะไรปีนเนี่ย
แล้วเด็กมันจะอยู่ยังไง
แล้วที่คุณอ้อเดิน
เอาเดี๋ยวหาว่าหนูโม้เอาเก้าอี้ก่อน
ไป ต่อเลยเดินไม่เอาลูกเลยโอ้โหตาย
ภาพเคลื่อนไหวมันอาจจะไม่
แม่เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวค่อยนั่งอยู่
ภาพเคลื่อนไหวอะเขาเมินลูก
ก็ยังก็ยังอยากรู้ว่าตอนเขาไป
เขามองอยู่แต่ลูก
งงตายตาย
โรงพยาบาลเขาเข้ารถอะไรไปส่งลูก
เพื่อน
มอเตอร์ไซค์
เราก็บอกว่าเราอยู่ตรงนี้มีเหตุอะไรอ่ะแจ้งเราได้ตลอด
มอไซค์นั่งไป
มอเตอร์ไซค์แล้วก็
มอไซค์
ไปถึงก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะเดินแบบ
เออเดินนำหน้าลูกเลยเนาะ เด็กอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกจริงๆเป็นไปไม่ได้ถ้ามันจะเป็นตั้งแต่เด็ก
ไปดูข้างหลัง เข้าไปดูข้างหลังข้างหลังเป็นหลังบ้านกว้างนะ ว่ามันทำกำแพง
มันมีมันเขาเขากันนะ
ว่างว่างไม่ใช่เหรอ
ไม่ว่าเขาเอานี่พลาสติกครอบไว้เขาทำไอ้นี่ไว้ เขาลงลงไปทางนู้นแล้วเขาลงลงอ้อมดู
มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะเป็นตั้งแต่เด็กอ่ะมันมันมันไม่ขึ้นอ่ะ
แต่ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่กล้องรอบนี้ว่าเขาไปจอดตรงไหนอะไรยังไงไหมทำอะไร หรือว่าเขาทำนะเขาจอดทิ้งอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้
แล้วแล้วตอนนี้เด็กก็อาการยังไม่ไอ้นี่ใช่ไหม
คือคุยได้ค่ะแต่ก็ยังสภาพจิตใจกลัวเมื่อวานที่
กลัว กลัวเราเลย
ที่คุยอ่ะเขากลัวแล้วก็ พอพูดถึงแม่เขาเป็นอะไร แล้วหน้าตากลัว แต่ถามว่ารักแม่ไหมเขารัก เขาอยากอยู่กับใครระหว่างพ่อเลี้ยงพี่ชายกับแม่ตัวเอง พี่ชายไม่ค่อยอยู่
นี่เลย
เขาแกล้ง แต่พอก็รักพี่ชาย
เคสเด็กสิบขวบค่ะ ที่ โดน
ไม้วางอยู่โต๊ะเครื่องแป้งเนี่ย
ทารุณกรรมที่ทางทวารหนัก
มีไฟด้วย เจ๊จะเอามาให้เหรอ เนี่ย ที่มองไปดอกไม้อ่ะ
พี่ชาวบ้าน
ขึ้นด้วย เนี่ยมันมีโต๊ะเครื่องแป้งข้างนอกให้กันเอง
ไม่เห็นอ่ะ นี่ต้องพี่คนนี้ที่อยู่
มันมีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่อ่ะ ไม่ได้ตอแหลกันไม่ได้ว่าพี่ตอแหลหนูยังงงเขาเอาอะไรไว้ในเสื้อจะยิงอะไรปะวะอ๋อแฮปปี้มันเฮ้ยมันยังเห็นความรักอยู่ว่ะ จริงมีกล้องไม่ใช่โม้เฮ้ยมีหรอ ตอนที่วาเลนไทน์เขาอะ
ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ตอนยังอยู่ในห้องฉุกเฉินอยู่ ตอนนี้ก็ทางฝั่งพ่อเลี้ยงนะคะ ก็ ทางตำรวจพาไปที่โรงพักแล้ว แล้วก็ ฝั่งแม่ก็น่าจะต้องไปให้ปากคำเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่พมจจังหวัดชลบุรีนะคะ ตอนนี้ก็ พยายาม พยายามเร่ง สอบถามน้อง เพื่อที่จะได้รู้ความจริง ซึ่งตอนนี้น้องอาจจะ ยังยังไม่พร้อมสภาพจิตใจน้องก็ยังอาจจะยังย่ำแย่อยู่ค่ะ ก็เป็นทีมข่าวเข้ามา ถามชาวบ้านในละแวกนะคะ ตอนแรกเห็นบอกว่าภายในห้องอ่ะมีกล้องวงจรปิด แต่ หลังจากที่ตำรวจสอบถามเขาแจ้งว่า เอ่อกล้องวงจรปิดอ่ะได้ถอดออกไปหลายเดือนแล้ว ตอนนี้ก็ ภาวนาขอให้น้องปลอดภัยนะคะ เพราะ เอ่อบาดแผลอ่ะ จาก ทวารหนักถึงทะลุลำไส้ใหญ่ มีความยาวประมาณสี่เซน แล้วก็ รอบวงประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่ง เซนติเมตรค่ะ ไม่รู้ว่าน้องโดนอะไร อ๋อ ที่ ที่เขาดูเพราะว่า มีเพื่อนบ้านนะคะบอกว่าตอนเช้า ทางฝั่งพ่อเลี้ยงอ่ะก็ ก็แบบ ดูไม่ได้มีท่าทีแบบว่า ทุกข์ร้อนหรือว่ากังวลใจเขาแฮปปี้วาเลนไทน์กันกับฝั่งแม่เด็ก แล้วเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่า เนี่ยฉันไม่ได้โกหกฉันเห็นจริงๆว่ากล่อง ว่ากล่องดอกไม้ยังอยู่กล่องดอกไม้มีไฟ ใช่ค่ะ คืออาการน้องก็ ถือว่าโหดมาก เพราะว่าคุณหมอเนี่ยผ่าตัดประมาณห้าชั่วโมง ใช้เวลาผ่าตัด แล้วก็ตอนนี้น้องใช้ ลำไส้เทียมค่ะ
ไปแต่ก็ปิดไปนั่นแหละตอนแรก
ไหนกล่องเดียวกับเห็นที่หนูเห็นปะ
เขาล่มเขาล่ม
นี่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 เออมีไฟอันนี้แหละ
โดย บริเวณรอบ รอบๆนี้นะคะก็ ก็เป็นเหมือนห้องแถว ทางไปเรื่อยๆแล้วก็ ชาวบ้านละแวกเนี้ยบอกว่าเห็นเด็ก ตัวน้องเนี่ยคือตอนเช้าวันที่สิบสองก็ยัง ก็ยังวิ่งเล่นอยู่ วิ่งเล่นจนถึงป่ายูคาตรงนั้น ถ้าตามจริงถ้าตามคำกล่าวอ้างของแม่บอกว่าน้องโดนตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด ถ้าโดนตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองอ่ะจะไม่มีน้องก็น่าจะเริ่มเจ็บแล้วแล้วก็น่าจะไม่ไม่สามารถวิ่งเล่นแถวนี้ได้ ก็ตามทางจะมีรอยเลือด แต่ ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเลือดของอะไรนะครับ ชาวบ้านบอกว่าอาจจะเป็นหมากัดกันแต่ว่ารอยเลือดก็ สิ้นสุดที่ หน้าห้องไปถึงตรงตรงที่เหมือนน้องเล่น คือตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้ฟันธงว่าเป็นพ่อเลี้ยงหรือว่าเป็นแม่นะคะ คือเราต้องหาข้อสรุป กันต่อเพราะว่ามันมันเป็นได้หลายทางคือหรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุไหมหรือใครทำ แต่ ข้อสันนิษฐานที่บอกว่าเป็นสามเดนอะ คือ มันมันก็เป็นไปได้ น้อยเพราะว่าจากกล้องวงจรปิดคือสี่โมงยี่สิบ น้องออกมาเล่น ตรงอาคาร ตรงโดมอาคารอเนกประสงค์ แล้วช่วงห้าโมงอ่ะแม่ก็มารับ เพียงแค่หนึ่งนาที น้องขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แม่กลับบ้าน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยว่าช่วงระยะเวลาแค่ สี่สิบนาที น้องจะโดนกระทำ เพราะว่าแถวนั้นคือช่วงเวลาสี่โมงอ่ะเด็กอยู่เต็มโรงเรียนมันมันต้องมีคนเห็นแน่นอน สวัสดีค่ะพี่ดา ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ออกไปหน่อยนะคะ จาก เมื่อเช้านะคะพ่อเด็กให้สัมภาษณ์ บอกว่า วันที่สิบสองครูมารับน้องไป ตั้งแต่หกโมงเช้า ซึ่งวันที่สิบสองอ่ะ โรงเรียนหยุด
ตรงนี้
ทำไม
กล้องเหรอเผื่อผมถือไม้อะไร
มีแต่ไม่เห็น
ตำรวจบอกเหรอ
พี่ปาบอก พี่ปา ว่าพี่ปาไปกับตำรวจเมื่อคืน
ยืนยันแล้วว่าไม่ได้มารับน้อง เออไม่ได้มารับเพื่อน
ใช่คือพ่อก็ให้การไม่ตรง แม่ก็ให้การไม่ตรง เด็กก็ให้การวกไปวนมาแบบถามสี่ครั้งตอบคนละอย่างเลยทั้งสี่ครั้ง
เนี่ยลูกพี่คนนี้เขาก็ไปสามคนแต่ไม่มีน้อง พี่พี่มีมีลูกพี่รู้จักเบอร์ครูป่ะ ครูที่มารับอ่ะ ที่พี่บอกว่าลูกพี่ก็ไปอ่ะวันที่สอง ลูกไปสามคน เธอ เนี่ย
ไม่แล้ว
มีลูกพี่เขาไปสามคนแต่ไม่มีน้องไป
ตำรวจก็ได้สอบถามครูแล้วค่ะเหมือนทางสืบภาคนะคะได้ได้ลงพื้นที่มาด้วยวันนี้ แล้วก็เหมือนไปสอบถามครูหรือว่าพนักงานในเจ้าหน้าที่ในโรงเรียนเพิ่มเติมแล้ว พี่ดาวันที่สิบสองอ่ะคือวันที่ แม่พาน้องไปโรงเรียน ก็เลย ก็เลยงง แต่ว่าสิบสองอ่ะคือชาวบ้านอะเห็นเด็กอ่ะ วิ่งเล่นช่วงสิบโมงเช้า แล้วตอนเที่ยงอ่ะแม่พาเด็กไปไปโรงพยาบาลสิ แต่พ่อบอกว่าวันที่สิบสองอ่ะครูมารับน้องไปโรงเรียน อ๋องงกันดิ
นี่มา เพื่อน้อง ไม่โดนพี่พูดไปตั้งเยอะแล้วพี่โดน
ฟังนะเป็นกลางอันนี้รู้จักกับแม่เขา
พี่พูดความจริงแค่นั้นแหละเยอะแล้วถ้าโดนก็โดน
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
คือทุกคนให้การไม่ตรงกันก็เลยแบบว่า ต้องลงพื้นที่มาหาความจริงนะคะ หาข้อพิสูจน์กัน ใช่อาจจะหรือ ใครคนหนึ่งทำหรือปกปิดให้กันปกปิดช่วยกันเหรอ แต่ก็ หรือมันเป็นแค่อุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีชาวบ้านท่านหนึ่งนะคะบอกว่า แม่เปิดคลิปเสียงให้ฟังว่าแม่ไปถามน้องที่โรงพยาบาล ว่าสรุปเขาเอาไม้ไปทิ้งไหน อะไรประมาณนี้น้องก็ตอบแผ่วๆ แต่แบบ ในในคลิปเสียงนั้นอะคือมีคำถามของพ่อชี้นำ แล้วก็ให้ถามแม่ ให้แม่ถามน้องอีกทีหนึ่ง คือตัวพ่อก็มีพิรุธตัวแม่ก็มีพิรุธ ก็เลยแบบ
คือเขาให้การไม่ตรงกันสักรอบ มันก็เลยกลายเป็น ข้อสงสัยว่าอ่าทำไมทำไม วันหนึ่งพูดอย่างวันนี้พูดอย่างอย่างเมื่อกี้ เอ่อพ่อบอกว่า วันที่สิบสองเช้าเนี่ยมีคุณครูมารับน้อง ตั้งแต่เช้าถามว่าสิบสองเช้าครูจะรับน้องไปไหนเพราะว่าวันที่สิบสองเป็นวันหยุด แล้ว แต่ว่าไม่รู้เขาอาจจะมีกิจกรรมอะไรกันหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่ามีครูมารับ มามาจริงลูกหลานเขาก็ไปกับครู แต่ว่าตัวน้อง ที่ที่ถูกล่วงละเมิดไม่ได้ไปด้วยในเช้าวันนั้น ข้อมูลมันเยอะมาก ซึ่งมันไม่ตรง มันไม่ตรงกันสักรอบนะครับ เราก็เลยต้องยึดจากพยานหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิด แล้วก็คำให้การของเด็กเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่พม.เขาก็เข้าไปถาม ถามน้องนะครับ ใช่หรือไม่ให้พยักหน้ากับส่ายหน้าอย่างเดียว เจ้าหน้าที่เขาก็ถาม ว่า หนู กลัวอยู่ใช่ไหม น้องก็พยักหน้า แล้วเจ้าหน้าที่ก็ถามอีกว่า หนูมีคน บอกให้หนูห้ามพูดใช่ไหม น้องก็พยักหน้านะครับ เอาว่าเราพูดได้แค่นี้แล้วกัน แต่เรื่องข้อเท็จจริงเนี่ยเดี๋ยวสืบสวนกันต่อนะครับ วันนี้ก็ตามกันทั้งวันนะครับ ครับผม
ตอนนี้ก็อาการของน้องก็ทรงตัวนะคะ แล้วก็ ยังแต่ว่ายังอยู่ในห้องห้องฉุกเฉินอยู่ แล้วก็ ก็ใช้ ทางแพทย์อะใช้ลำไส้เทียมให้น้องแทน ส่วนหนึ่ง ซึ่งแปลว่าคือสาหัสมากถึงได้ใช้ลำไส้เทียม ใคร ตอนนี้ก็พยายาม หา สอบถามกับเพื่อนบ้านนะคะ เอ่อเคสเด็กสิบขวบค่ะ ที่มีอะไรแปลกๆเตอร์มากดแชร์ยังไงอ่ะ แปดสิบคน
เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะครับ ถ้า มูฟอะไรจากตรงนี้มีเพิ่มเติมมีอะไรใหม่ก็เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ครั้งหนึ่ง
ค่ะ ก็เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้ก็มีแค่คำบอกเล่าจากชาวบ้าน ใช่ค่ะ ตอนนี้รอรอคำตอบจากน้องอย่างเดียวเลย ถ้าน้องแค่น้องพูดออกมาคือเรื่องทุกอย่างจบเลย ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ค่ะ